เก็บไว้เป็นขวัญถุงสักชุดอะเผื่อได้
แต่มันไม่มีตัวหัวเนาะ
ตัวหัว มีอยู่ใบหนึ่งทั้งแผงก็พอดีให้ลูกสาวไปเมื่อวาน
อ้าว ไม่เป็นไร
มันจะเป็นเลขไม่สวยเลย
อืม
แต่เราก็ลุ้นว่าถ้าเกิดมันอะไรข้างหลังมันก็เกิดขึ้นได้หมดเนาะ แต่พอดีหลานชายมาเล่นกับแผง แต่จำได้ว่า งวดที่ออก
41
14
14
หลานชายดึง141แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อืม
เมื่อวานดึง00 5ใบเลย พอดีก็เราก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้แบบนี้พอดีก็ ไอ FC ไอพวกรถตู้เขามาจอดแล้วก็ เขาดูแล้วเขาไม่ชอบ แต่หลานชายเพิ่งจะขวบกว่าเองเนาะ แต่ผมเลยให้หลานชายซื้อแต่ไม่รู้หลานชายก็เป็น เหมือนจะเป็นคนนะพ่อค้าเหมือนกันเนาะเขาจับเสร็จก็เขาก็ไปบอกลูกค้าเอ้า
ยื่นให้
ลูกค้าเลยจำใจเอาไป2ใบ เลขไม่สวยนะ
และ น่ารักด้วยน้องทำไทย
เลขไม่สวยด้วยเลข00นะ
อืม
แต่ว่าเราก็ชอบศูนย์อยู่แล้วนะ
ถูก
ถ้ามาล่างก็ไม่น่าเกลียดนะก็เลยเอา
ไม่น่า
ก็ลองดูนะเพราะเราชอบโซนศูนย์อยู่แล้วเลขล่าง มีเจ้าเดียวที่ให้ศูนย์เจ้าอื่นไม่มี ไม่ว่าจะเป็น10 70 00 40มี ตัวเด่นเขามีแค่4ตัว
ครับ
10 40 70คนที่ฝันว่าได้กินเนื้อหมูเลยมีได้เนื้อหมูนะ70 10ต้องเล่นตัวนี้
อืม ครับ ครับ
บางคนก็ฝันว่า เห็นโคก3มันก็เอา00ก็ไม่เกินนี้อะไรยังไงก็ต้องติดศูนย์ล่างครับส่วนมากถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านบางทีก็ไปออกรถนะ70มันเนี้ยเคยเป็นอยู่ประมาณ
ครับ
แต่ตัวที่ยังไม่ออกคือ54เนาะ
54
ก็อยู่ในจานแม่เรามี5ตัวเดียวอ่ะเราก็ไม่รู้นะอันนี้คือมันเป็นลักษณะฝัน แต่ฐานคำนวณเราก็อยู่ที่19ตัวเดียวอ่ะ นะ เชื่อก็เป็นเลขที่ผมไม่ชอบเลยนะบอกตรงๆไม่ชอบ19ไม่ชอบเลย นะบอกตรงๆคือไม่ชอบเพราะว่า1มันเป็นเลขตัวเก่า แต่การคำนวณของเราไปได้ที่19พอดีอ่ะ ถ้ามันนั่งดู ไม่มีอะไรนะ หวยถ้าจะมาออก19มันมีแค่319กับ819ผมว่าจะเขียนให้หรือเขียนยังไงจะเอา3หรือเอา8ดีเนาะ
อ๋อมันยังเหลือว่างอยู่เขียนเลย
คือเอาตัวเก่ามาตัวหนึ่ง
ตัวเก่ามาตัวหนึ่ง
คือเอารางวัลที่หนึ่งไอ้ท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วมาเป็นหลักร้อยอ่ะห้าก็ใช้บ่อยแล้วก็เหลือ8กับ3แค่2ตัว
ปู่ได้นี่มาแล้วว่ะ3883
ตัวเก่า
ไม่เมื่อกี้ลงไง
นะ อันนี้98 19มีแค่2ตัวนี่เนอะ
ให้สามหางสองหาง
ให้เลือกเอา8กับ3อ่ะ
ก็หนูเห็นอะไรหนูก็เอาเรื่องนั้น
นี่แล้วเอา38ยังอ่ะ
นะ
นี่38
ก็เอาไปเป็นแถวแล้วลูก
อ๋อไปแล้วบอกอันนั้นมัน83เหรอเลย
3883
อ๋อเอาไปแล้วเออ
อีก2 ล้าน ถ้าเอา38 เราเอา
เป็นเลขที่ไม่ชอบปูพลังวุ่นวุ่น
ถ้าใครเอา3993 เออ มี2ใบ อ่ะ200ถูกต้องไหม
อะไร39โอเค โชคดีครับ
แล้วเราจะเขียนอะไรให้ถูกอะ ลองไปไล่ดูไอ้800แล้วก็จะออกเป็นอะไรกันแน่ที่เป็นออก19อ่ะ โอ้800 800319
อืม
เขียน6ตัวเลย
จัดเลย
เราต้องการไว้มั่งอ่ะผมก็ไม่รู้ ไหนตัวเก่าเรา ตัวเก่าเรา759เอ๊ะมันเป็นไปได้เลยอายุผมจะออก แต่ผมชอบ19นะ จะให้เขียนเหรอเอ๊ะจะเขียนตรงไหนล่ะ800319เนาะถูกไม่ถูกก็เขียนตัวเดียว เป็นเลขที่ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าเพราะ19ผมไม่ชอบนะแต่ว่าคำนวณเราคำนวณได้ ผมเขียนให้เป็น3กันแล้วกัน ใครจะเอา8 3กับ8คือตัวเดียวกันนะ
โบกเดียวเลย
ผมให้ตัวเดียวแต่ว่าใครจะไป3กับ8ตัวเดียวกันนะ
อืม
เพราะว่ามัน ถามว่า ที่มาที่ไป
อืมมี
ถ้า
นะ
หวยตัวหน้าออก8หลักแสน หวยก็จะไปอยู่ในกรอบของ8หลักแสนแล้วก็เขามาออกคือเราเล็งไปที่19แล้วเราก็จะได้ไปต่องวดต่อไปอีก นี่แหละคือการวางสนุกไว้ประมาณ ไม่ได้
ใครงบน้อยก็เอาตามลุงนั่นแหละอย่าไป
คือซื้อตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวไปเลย
19ตัวเดียวก็พอแล้ว
คูณด้วยนะกลับด้วย <laughs> กลับด้วยนะ
กลับด้วยนะ 91 91กลับด้วยก็ได้อาจจะเป็น
<laughs> กลับด้วยนะ เออไม่ใช่จะเอาตรงๆเลย
แต่ตัว มันจะมีอยู่เดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้594 583ก็เอาสามเหลี่ยมตัวนี้มันโอ้มันไม่พ่วง มันไม่พ่วงเลขล่างเลยเราอยากได้พ่วงเลขล่างอ่ะ
มันไม่คลุมมันไม่คลุม
แต่มันชัด3ตัวชัดแล้ว
อืม เอาบนก็พอมั้งวันนี้
เรา เอาแบบนี้ดีกว่า สีแดงเรามีไหม
มี
ตามที่ผมชอบนะ ใคร มันจะพ่วงเลยอ่ะ มันไม่มองไม่ชัดมันตัวหนังสือเล็กเรายังไม่มีเครื่องพิมพ์ตัวใหญ่ แต่ผมว่าโอเคอะนะในมุมมองผมแต่ว่าถามว่าถูกไหมไม่รู้เด้อ ก็ยังมาอยู่ที่ฐานตัวเก่าแผ่นเดิมดีกว่ามันจะง่ายกว่า มันจะขยายตัว โอ้มันทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวใช่ไหม โอ้ยเราจะไปวงไงมันตัวหนังสือมันแคบ โอเคนะ อันนี้บนไปค่ะอันนี้ล่างไปใครว่าจะเอา8แทนก็ได้มันมีแค่ตัวเดียว กลับไปอาจจะเป็น391ก็ได้ ทีนี้ให้ดูไฮไลท์กระตุ้น
ปุ๊บปั๊บเขียนเรียบร้อย
มันมีที่กระตุ้นปั๊บ ไหนล่ะมันมีฐานของมันอยู่นะโอ้ อยู่แผ่นนี้
เอา
เนี่ยดูมุม นี่มันปัญหามันมาชนปีที่แล้ว มันสุดพอดีก็ที่583อยู่ตรงนี้3หลักแสนอยู่ตรงนี้ โอ้โหบอกก็อย่าเพิ่งโทรจ้ะ
ล็อกเสียงไว้ก่อน
อย่าเพิ่งนี่นะ นี่เราดูฐานที่มาเราก็ดูการเชื่อมตัวเลข ปีที่แล้วออก475ทีนี้ใกล้ๆนี่เห็นไหม594 583คือยังไงก็ต้องออก19หรือ91อ่ะอยู่ตรงนี้8 8นี่แหละหวยจะออกตรงนี้8ถ้าออก19จะออก819บอกแบบนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าออก91จะออก391เอาบอกแบบนี้ดีกว่า
แค่นี้เองสองตัวเอง
เนาะ
ครับ
เอาบอกแบบนี้ดีกว่ามันจะได้ ถ้าออก19ออก819
ครับ
ถ้าออก91คือออก391
ครับ
นะ
ง่ายๆชัดเจนนะ
เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะง่ายง่ายชัดเจนเนาะคือตัวเดียวยืนยันตัวเดียวมันแค่นี้เนอะ
เมื่อกี้บนบอกไปแล้วนะ
บนเดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งเผื่อเพราะว่าทบทวน อาจารย์แม่
ท้าย
ล่างเบื้องต้นน่ะ40โอ้เพิ่นเป็น40 10เป็น4
01
04 40ล่าง แล้วก็อันนี้เป็น7ได้70 40 10
ครับ
นะครับบนนี้ให้ซื้อ ถ้า19ให้ซื้อ819ถ้าใครซื้อ91ให้ซื้อ
ครับ
3191มีหลักร้อยมี2ตัวคือไปเอา หน้าตื้นมาใส่เลยนะ
ครับ
นี่เอา8เห็นไหมหวยไม่ได้ แต่ส่วนมากมันจะออก39 391หรือ319นั่นเห็นไหมนี่
ใบ
มันอยู่โซนเลขล่างนี่แต่ว่ามันจะเขาจะแทรกอยู่ตรงนี้
200 200
เขาชอบออก3ตัวตรงนี้นะ1991โอเคแล้วล่ะหลักร้อยให้เลือกเอา8กับ